สวัสดีค่ะ ไอหมีแพนด้าน้อยน้อย อ๋ออ้วนมากเลยดูดิ เด็กๆได้10วันแล้วนะคะ ยังไม่ลืมตาเลยนี่ ตัวใหญ่มาก คอกนี่มีน้อยค่ะ น้องก็เลยอ้วน ได้กินนมเยอะ ตั้งแต่เลี้ยงมานี่คือคอกนี่น้อยที่สุด ปกตินี่8ตัว9ตัว ดูดิน่ารักมากเลยอะมันเกี้ยวมันเกี้ยวมันเกี้ยว ตัวนี้กับตัวนี้คลอดพร้อมกัน สองตัวนี้คลอดทีหลัง คลอดทีหลังตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยดูคลอดคนตัวแรกนะ